สวัสดีแบบไทยๆแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกๆคนแบบสากล แล้วก็แบบไทย อนุบาลวันชัยกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราเตรียมตัวที่จะมาเรียนกันหรือยังคะ วันนี้เราจะเรียนเลขอะไรนั้น เด็กๆจำได้ไหมคะ คลิปที่แล้วเราเรียนเลข 6 ไปค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเลข 7 ค่ะ แล้วเด็กๆหยิบชีตขึ้นมาเลยนะคะ เหมือน teacher ค่ะ เราจะมาดูหน้าตาเลข 7 ว่าเลข 7 ของเรานั้นเป็นหน้าตายังไงค่ะ เลข 7 ฮินดูอาราบิกค่ะ เลข 7 ไทย สำหรับเด็กๆคนไหนที่ยังเขียนหรือระบายสีเองยังไม่ได้นะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆระบายได้ค่ะ จับมือหรือเขียนได้นะคะ เลข 7 เฉียงเฉียงเส้นตรงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราระบายจากเส้นตรงข้างบนค่ะ ระบายให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ระบายเส้นเฉียงค่ะ นี่คือหน้าตาของเลข 7 ฮินดูอาราบิกค่ะ และนี่คือเลข 7 ไทยนะคะ เราก็มาเริ่มระบายตรงที่หัวก่อนค่ะ ลากขึ้น หยักหยักค่ะ แล้วก็หางเลข 7 ค่ะ นี่คือลักษณะของเลข 7 ไทย เสร็จหรือยังคะ ก่อนอื่นที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ teacher จะพาร้องเพลงก่อนจะจากกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เราจะมาร้องเพลงแปรงฟันค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ แปรงสิแปรงแปรงฟัน แปรงฟันขาวสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่ สะอาดดีเพราะหนูแปรงฟัน เด็กๆคนไหนที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเที่ยง หรือจะเป็นก่อนนอน ก็ขอให้เด็กๆแปรงฟันให้สะอาด เพราะว่าเรารักษาฟัน ฟันของเราจะไม่ผุค่ะ ฟันของเราจะขาวสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆต้องหมั่นแปรงฟัน ทีนี้ช่วงนี้โรคระบาดโควิดนะคะ ยังมีเยอะเลยนะคะ ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ หรือการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอ และเวลาออกไปข้างนอก teacher อยากฝากว่าให้เด็กๆสวมแมสตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อในตัวเองนะคะ วันนี้ teacher อ้อนขออนุญาตลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ